สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ แล้วก็พอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง การปฏิบัติตนการขอพรพระอย่างไร ให้แก้ปัญหาการขายที่ดินนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดินเปล่า ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ได้ แต่หมายหลักคือที่ดินนะครับ ถ้าว่าเราจะขายตึกแถว เราจะขายกิจการขายโรงแรมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นี่เป็นการขายที่ดิน มีสิ่งปลูกสร้างติดด้วยได้นะครับ ซึ่ง ผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ จะต้องไปกระทำกิจกรรมนี้ด้วยตนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงไม่มีข้อเกี่ยง จะพิการไม่พิการไม่มีข้อเกี่ยงนะครับ แก่เฒ่าไม่มีข้อเกี่ยง ต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจได้นะครับ จะไปทั้งหมดสมมุติมีที่ดินผืนหนึ่งผู้ตัดสินใจตั้ง 7-8 คน 10 คน ไม่จำเป็นต้องไปหมดนะครับ ใครก็ได้ที่เป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ตัวอย่างเช่น คุณพ่อบ้านเป็นผู้ตัดสินใจ เมื่อตัดสินใจไปแล้ว ก็อาจจะถูกเปลี่ยนได้โดยคุณแม่บ้าน อย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเป็น คุณพ่อบ้านก็ยังเป็นผู้ตัดสินใจอยู่ แต่ถ้าบอกว่า คนนี้เป็นหลานชาย คนนั้นเป็น น้องของ อย่างนู้นอย่างนี้ เป็นผู้ใกล้ชิดจะมาทำไม่สำเร็จครับ ไม่ต้องถามมากเลยนะครับ ไม่สำเร็จครับ ต้องตัวเจ้าของมาทำเองจึงจะสำเร็จนะครับ ข้อที่สอง <coughs> ที่ท่านจะต้องทำอย่างตั้งใจนะครับ คือในการกระทำครั้งนี้ ท่านจะต้องถวายสังฆทานนะครับ สังฆทานคือทานที่ท่านให้ กับหมู่สงฆ์โดยไม่เฉพาะเจาะจงผู้รับนะครับ แต่ ต้องเจาะจงผู้ให้ ผู้ให้คือตัวท่าน จะให้คนอื่นซื้อมาให้ไม่ได้นะครับ ท่านต้องซื้อเองทำเอง แล้วก็อย่าไปซื้อถังเหลืองๆถังเขียวๆถังสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ พระไม่ได้ใช้ ถ้าท่านคิดว่ามันเปลืองจะประหยัดสตางค์ ท่านซื้อยาสีฟันสักหลอดหนึ่ง มีดโกนสักอันหนึ่ง หรือแปรงสีฟันสักอันหนึ่งที่มันดีๆหน่อยนะครับ ไปถวายก็พอแล้ว อย่าอายที่จะถวายพระนะครับ ท่านเอากระถางมา10กระถางนะ กับท่านเอา มีดโกนดีๆหนึ่งอันให้กับพระนะครับ พระจะดีใจมากกว่าที่จะได้มีดโกนดีๆ เพราะว่าเวลาเป็นพระต้องโกนหัวทุกเดือนนะครับ โกนทีไรก็หัวถลอกทุกที ถ้ามีดโกนไม่ดี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ 3 ผมจะบอกสูตรบอกวิธีการพูดไว้ให้นะครับ ขอให้ท่านพูดตาม ท่องบนตามนะครับ อย่าตัดทอน อย่าเพิ่มเติม นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบอกให้พูดอย่างนี้อย่างเงี้ย ท่านอย่าได้ให้การติดสินบนนะครับ การติดสินบนคือยังไง ข้าพเจ้าจะมาถวายไข่เค็ม300 ฟองถ้าหากสำเร็จอย่างเงี้ยติดสินบน ข้าพเจ้าจะบวชให้7 วันติดสินบน ข้าพเจ้าจะเอาธูปมาให้ข้าพเจ้าจะถวายอย่างนู้นอย่างนี้นี่คือการติดสินบนไม่ต้องติดสินบนใดๆทั้งสิ้นเพราะจะผูกเวรผูกกรรมไปกันอีกเยอะและกิจกรรมที่ท่านกระทำก็จะไม่สำเร็จด้วยเหมือนกัน ขอให้ทำตามที่บอกเท่านั้นนะครับอยู่ในหัวข้อต่อไปซึ่งผมจะพูดนะครับ ข้อ 4 นะครับ อย่ารู้ดีกว่าที่ผมสอนนะครับ ถ้าท่านรู้ดีกว่าที่ผมสอนอยู่แล้วนะครับท่านก็ไปทำ แล้วก็ท่านก็คงจะขายได้ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านไม่สามารถยังติดขัดอยู่จะทำตามที่ผมสอนก็กรุณาทำตามที่ผมสอนเป๊ะๆนะครับ เรื่องพวกนี้ต้องเป๊ะๆอย่ารู้ดีกว่านะครับอย่าให้คนที่ ได้ชื่อว่ารู้ดีที่สุดในจักรวาลเนี่ยมาบอกนะเขาบอกว่าเขาที่ว่านี่คือใครครับ ไม่มีใครรู้นะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ผมคือคนบอกอาจารย์เกียรติคือคนบอกทำตามเถอะครับ ผมจะก่อนจะไปต่อจะอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวชิดสนิทมากมาแล้วนะครับ ในยุคต่างๆยุคก่อนปี 40 เขาเป็นคนรวย ทำกิจกรรมกิจการทำเรื่องของบ้านและที่ดินนะครับ ปี 2537 มองหาที่ละ 2538 ตกลงซื้อที่มาแล้วก็เข้าธนาคาร แล้วก็เริ่มก่อสร้างปี 2539 ไปได้ไกลแล้วก็เกิดวิกฤตปี 2540 ต้มยำกุ้งเจ๊งระเนระนาดธนาคารปิดไฟแนนซ์ปิดสัก98 แห่ง ไปต่อไม่ได้ครับ เมื่อไปต่อไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้แล้วล่ะ แล้วก็ไปขอใหม่ก็ไม่ได้เพราะว่าแบงก์เองก็เจ๊งนะครับ ก็ติดขัดอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไงปรึกษากันไปปรึกษากันมาตอนนั้นผมก็ไม่คิดจะทำให้นะครับเพราะว่าผมปกติไม่ใช่สายมู ก็เลยแนะนำท่านนะครับว่าไปไหว้พระสี่แห่งนี้นะครับ ไปขอพรพระสี่แห่งนี้ตามที่อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวจะได้อธิบายนะครับ ก็ไปปฏิบัติตามไม่ได้ทำพร้อมกันใน1วันให้เสร็จนะครับ ใช้เวลาตั้งอาทิตย์เกือบ2อาทิตย์เต็มนะครับกว่าจะทำครบทั้ง4อย่าง อย่างที่สี่ที่เราทำนะครับคือไปไหว้พระที่พิษณุโลก จองตั๋วเครื่องบินกันไป3คน ลงเครื่องบิน ก่อน 11 โมง 10 โมงกว่าๆประมาณนั้นนะครับสมัยนั้นเครื่องบินลงตรงนั้น แล้วก็เช่ารถ เอวิดคาร์ใช้ชื่อเขาขอโทษ ขับรถตรงไป วัดใหญ่ ไปไหว้กราบไหว้ขอพรพูดตามที่คิดเรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาจากวัดก็นั่งคิดว่าตั๋วเครื่องบินกลับมัน4 โมงเย็นมีเวลามากพอเราจะขับรถไปเที่ยวนอกเมืองกัน ก็ขึ้นรถก็ขับเช่ามาแล้วนี่ก็ขับไป พอพ้นจากตัวเมืองเท่านั้นเองอ่ะยังไม่พ้นไกลเลยนะครับพ้นค่าย ตรงนั้นจะมีค่ายทหารอยู่ สมัยนั้น อยู่ชานเมืองแล้วนะ พ้นค่ายทหารได้ไม่นานไม่ไกลนักแล้วครับโทรศัพท์เข้ามาเลยครับ สายแปลกๆเข้ามาเลยครับ ปรากฏว่าเป็นนายหน้าทุกคนนี้นะครับไม่ใช่นายหน้าทั่วไปนะครับคือตัวแทนของเจ้าของเลยเพราะว่าเราพบกันแล้ว ก็เขาโทรมาบอกว่า ราคาที่เขาขอต่อรองเราไม่ยอมแล้วก็เราจะขายราคานี้ราคานี้เนี่ยเขาตกลงรับข้อเสนอเรานะครับ แต่ว่าขอให้เซ็นสัญญากันพรุ่งนี้เลย ก็คือพรุ่งนี้ต้องเซ็นสัญญาเลย ทีนี้เราก็ต้อง คือ ไม่แน่ใจนะครับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือไว้วางตัวนะ บอกเขาว่าพรุ่งนี้ไม่ว่างครับ ขอเป็นมะรืนถ้าจะเซ็นสัญญาก็เป็นมะรืนแล้วกันเขาบอกโอ้มะรืนช้าเดี๋ยวจะไม่ทัน แต่เอาละครับเป็นมะรืนก็ได้ก็เป็นมะรืน นะครับเราก็ ดีใจไม่ไปเที่ยวละขับรถกลับไปที่สนามบินไปนั่งกินอาหารในสนามบินแล้วก็คุยกันว่าโอ้โห จริงหรือเปล่าตัวจริงไหมเราจะรู้ได้ยังไง ก็ตัดสินใจว่าโทรกลับไปแกล้งทำเป็นเช็ค ประมาณนั้นนะครับเราก็โทรกลับไปที่เบอร์ที่โทรมานี่นะครับเขาก็รับสายบอกว่าโอ้พอดีโทรมาพอดีเลยบอกใช่ครับเราจะโทรมาบอกว่า พรุ่งนี้นะถ้าจะเป็นพรุ่งนี้ต้องเป็นสายๆประมาณบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วก็จะได้นะ แกล้งพูดว่าเลื่อนเวลานะครับเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรครับ เป็นมะรืนดีแล้วครับเพราะว่าผมเพิ่งแจ้งเจ้านายแล้วครับเจ้านายตกลงเป็นมะรืนครับ ก็เป็นว่าระวังมัดจำด้วยเงินสดนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นแคชเชียร์เช็คนะครับ จะต้องสั่งจ่ายยังไงบ้างขอรบกวน คุณจุดๆๆแจ้งด้วยนะครับ เราก็บอกอ๋อได้ครับได้ครับถ้าพรุ่งนี้แจ้งแล้วก็วางหู นั่นนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดขึ้นจริงและเราก็โอนที่ดินผืนนี้ภายในระยะเวลาหลังจากเซ็นสัญญาวันมะรืนเนี่ย1 เดือน ก็ใช้เวลา1 เดือนนะครับไปติดต่อกับเจ้าหนี้ไปเขียนเรื่องของแคชเชียร์เช็คอะไรแจกจ่ายแล้วก็ขายได้ราคาที่ดีทีเดียว นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับคือ จบสิ้นหลังจากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบนะครับไม่ถึง3 ชั่วโมง จบ นี่คือตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างที่2เนี่ยอยู่ทางภาคเหนือนะครับเป็นเจ้าของโรงแรม เขาก็ทำโรงแรมมานานแล้ว ลุ่มๆดอนๆตามปกติแต่ไม่เคยคิดจะขายเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ทุกๆเดือนนะครับ ก็มากมั่งน้อยมั่งก็ว่ากันไป แต่ปรากฏว่าในปี 2547 48 49 เนี่ยมันชุมนุมกันจังเลย แล้วเมืองที่อยู่เนี่ยก็ดันเป็นฐานของคนเสื้อแดง ก็รถ แห่กันทั้งวันทั้งคืนผู้คนก็ไม่มาท่องเที่ยวกิจกรรมกิจการก็แย่ ทนอยู่ปีหนึ่ง ทนอยู่ได้2 ปีทนไม่ได้ นะครับก็ออกปากขายกันละเมื่อออกปากขายแล้วก็ ไม่สำเร็จไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักทีนายหน้าก็มีแต่นายหน้าตามที่ผมเขียนวงเล็บไว้นะครับโอ้ฉันติดนายทุนนะฉันมาจากนู่นจากนี่ฉันโอ้เป็นตัวแทนโอ้ นายหน้ามาหลายคน10 กว่าคนมันยืนรวมกันบอกว่าวันนี้นะครับตัวจริงมาเลยนะตัวจริงมาเดี๋ยวรอรับเข้ามา พอตัวจริงเดินเข้ามาเขาก็มาอธิบายให้ผมฟังบอกว่าเขาเนี่ยติดตัวจริงนะ อ้าว กลายเป็นไม่ใช่ตัวจริงแล้วกลายเป็นติดตัวจริงแล้วเจออย่างนี้มาเยอะแยะ <coughs> นะครับ ในที่สุด ก็คุยกันนะครับ คุยกันแต่ว่าท่านนี้เจ้าของท่านนี้กับเจ้าของรายแรกไม่รู้จักกัน นะครับ ผมก็บังเอิญแนะนำให้รู้จักกันเข้าเขาก็เล่าให้ฟัง เสร็จปั๊บ เจ้าของโรงแรมก็ถามผมว่าแล้วทำไมไม่บอกเขาว่าทำได้ ผมก็บอกว่าปกติคุณไม่เชื่ออยู่แล้วนี่ ก็เลยไปทำนะครับเราก็ไปทำเหมือนเดิมนะครับทุกประการ จนครบเสร็จ เมื่อครบเสร็จแล้วนะครับนั่งรอ3 ชั่วโมงครับกะว่าจะขายได้มันไม่เป็นอย่างนั้นครับ เขาต้องทนรอ อดทนต้องต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าหนี้ ต่อล้อต่อเถียงกับอย่างงู้นอย่างนี้ประมาณ3 ปี หลังจากครบ3 ปีนะครับ ก็มีผู้เข้ามาเดินเข้ามาดื้อๆเลยเข้ามาติดต่อกับท่านผู้นี้นะครับแล้วบอกว่า อย่าหาว่าผมดูถูกดูแคลนเลยนะครับไม่ทราบว่าโรงแรมของท่านจะขายไหมครับ เขาก็บอกว่าขายครับ ก็พูดตรงๆเลยตอนนี้คือไม่มีอายกันแล้วล่ะ บอกขายครับทางนู้นก็บอกว่าโอ้พอดีเลยครับผมนี่เป็นคนซื้อตัวจริงนะครับผมตัวจริงผู้ซื้อเลย ขอคุยกันครับว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงก็นั่งคุยกัน หลังจากนั้นเพียง45วันเขาก็โอนทรัพย์สินนั้นกันได้เรียบร้อยได้ราคาที่พออกพอใจไม่ถึงขนาด happy แต่ว่าพออกพอใจที่กำจัดปัญหาได้ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าท่าน ไม่เชื่อ ก็ข้ามไปเลยนะครับแต่ถ้าท่านเป็นสายมูก็น่าจะพิจารณาสักหน่อยนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำครับนี่ครับ ไปขอพรพระตามรายการที่ผมพูดดังนี้นะครับ 1. พระพุทธชินราชนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลก ที่เรียกว่าวัดใหญ่นะครับพระใหญ่นะครับ ไปขอพรพระพุทธชินราชนะครับ ก่อนขอพรนะครับ ท่านต้องจำไว้นะครับว่าท่านต้องทำสังฆทาน ท่านจะทำก่อนทำหลังได้ทั้งนั้นนะครับแต่ท่านต้องไปทำขอพรพระพุทธชินราชซึ่งคำขอพรผมจะพูดใน หัวข้อถัดมานะครับแต่ท่านจำไว้ว่ามีพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ และที่วัดพระพุทธชินราชเนี่ยที่วิหารราย รอบองค์พระประธานนี่นะครับ ยังมีพระอีก3องค์ที่ท่านจะต้องไปไหว้ด้วยอย่าตกหล่นนะครับ พระ3องค์เนี่ยท่านออกมาทางข้างหน้านะครับแล้วก็เดินเลาะวิหารไปก็คือ4ทิศนั่นน่ะ ประตูเข้าอยู่อีกทิศหนึ่งเข้าไปปุ๊บท่านจะเจอพระพุทธชินสี เขาว่าเป็นองค์จำลององค์จริงถูกย้ายมากรุงเทพแล้วไม่เป็นไรครับแต่ขอให้เป็นองค์เนี้ยพระพุทธชินสีไปทางอีกทิศหนึ่งท่านจะพบพระศรีศาสดา ไปอีกทิศหนึ่งวนเข้ามานะครับ4ทิศท่านจะพบพระเหลือ4องค์นะครับตกลงที่วัด ใหญ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนี่นะครับมีพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีพระศรีศาสดา และพระเหลือ ไหว้ให้ครบ4องค์นี้นะครับถวายสังฆทานไหว้ให้ครบขอพรตามที่จะบอกให้ครบนะครับ หลังจากนั้น วัดที่สองที่ท่านจะต้องไปนะครับ เป็น พระประธานวัดนางพญา วัดนางพญานี่หาง่ายนะครับอย่าไปตกใจว่าเยอะนักยากนะครับ คือท่านไปจังหวัดพิษณุโลกไหว้พระพุทธชินราชแล้วนะ เวลาเดินออกจากรั้ววัดนะด้านข้าง ท่านเดินออกจากรั้ววัดมันจะเป็นซอยเล็กๆถนนเล็กๆนะครับกว้างอย่างมากก็8 เมตรนะครับท่านเดินข้ามถนนมาปุ๊บก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งอยู่ติดตรงนั้นเลย คือวัดนางพญานั่นเองเข้าไปไหว้พระประธานนะครับ2แล้วนะ องค์ที่3ที่ท่านจะต้องไปไหว้นะครับคือหลวงพ่อโต วัดอินทรวิหารนะครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ๆอยู่ที่ แถวบางขุนพรหมแถวนั้นนะครับกรุงเทพนี่เองหลวงพ่อโตไปไหว้องค์ที่องค์ใหญ่ๆนั่นแหละ และ ที่สี่นะครับ พระทองคำทองคำแท้ๆเนี่ยวัดไตรมิตรกรุงเทพนี่เองเหมือนกัน ไปไหว้เสียนะครับ ทั้ง4จุดนี้เมื่อท่านไปไหว้ครบและอธิษฐานครบนะครับ แล้วท่านค่อยมารอดูผลกันอธิษฐานยังไงครับมาดูกัน การขอพรพระหรือพูดอธิษฐานจิตตามนี้นะครับ ลำดับแรกผมพูดเรื่องสังฆทานนะครับพูดไปแล้วนะครับท่านเอาสังฆทานไปถวายก่อนนะครับ แล้วท่านก็ อธิษฐานจิตหรือพูดไหว้พระประธานเนี่ยมือพนมไม่เป็นก็หัดพนมซะพนม และพูดข้าพเจ้าชื่อเสียงเรียงนามบอกไปซะจะได้ไม่ผิดตัวนะครับ ขอรับส่วนบุญแห่ง ส่วนแห่งบุญส่วนแห่งกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสมไว้ทั้งในปัจจุบันชาติและอดีตชาติ และส่วนแห่งบุญส่วนแห่งกุศลที่มีผู้อุทิศให้แก่ข้าพเจ้าไว้ นะครับ ขอส่วนแห่งบุญส่วนแห่งกุศลเหล่านั้น จงบังเกิดผลแสดงผลให้ผลแก่ข้าพเจ้า ในปัจจุบันชาติในบัดนี้ในเวลานี้ อย่าเนิ่นช้ารอผลสิ่งใดอันใดอีกเลย จบแค่นี้นะครับ อย่าตัดทอน อย่าต่อเติม อย่าบนบานศาลกล่าว อย่านึกว่าพูดแค่นี้สั้นไปขอเติมอีกนิดนึงนะ ถ้าส่งผลให้ข้าพเจ้าเกิดทันทีข้าพเจ้าจะเอารถมาถวายอะไรนั่นผิดเลยคุณพลาดแล้ว จำไว้นะครับอย่าตัด อย่าเติมสิ่งที่ผมบอกที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับแล้วท่านจะได้เห็นผลของการไหว้ที่ถูกต้องเป็นอย่างไร เอาละครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี